สรุปนะครับ เราจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นตรงที่ว่าอะไรฮะ การ sideway down นะครับ เริ่มมีน้ำหนักขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็ Time Frame Day เนี่ย นะครับ ราคาปิด ใช่ไหมปิดต่ำกว่า 3319 เป็นวันแรกนะ นาที ชั่วโมงอันนี้ก็คือ sideway down นะครับ ก็คืออะไรครับ จุดสูงสุดต่ำลงใช่ไหม จุดสูงสุด ต่ำลง นะครับ แต่ว่าตรง low เนี่ยยังเท่าเก่าอยู่ <laughs> มันก็คือ sideway down นะครับ รอหลุดเท่านั้น นะครับ เหลือแค่รอหลุดอย่างเดียว รอหลุดเท่านั้นฮะ ส่วนเงินบาทก็ไปลุ้นกนง.เอานะครับ ราคาเรียลไทม์ตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย สูตรคำนวณ 270 นะครับ อันนี้ 370 เบิดคำซีเว้า นะ เบิดเลย เบิดคำซีเว้านะ 100รับทรัพย์ รับทรัพย์นี่คืออะไรครับ โบกทองรับทรัพย์นะ 100เต็มเต็มนะ 100เต็มเต็มรับทรัพย์นะ แนวต้านต่ำลงเรื่อยๆแล้วนะครับ ล่าสุดเท่าไหร่ครับ 3330 นะครับ แล้วก็ เกินกว่านั้น 3350 นะครับ ส่วนตัวของแนวรับก็ยังเท่าเดิมครับ จ้ะแนวรับก็ 3270 นะครับ แล้วก็ ต่ำกว่านั้น 3,200 ถ้วน 3160 ดีไหมนะ 3,200 ถ้วนก่อนแล้วกันโอเค ถ้าเป็นแนวรับนะครับ เดี๋ยวคิดจากแนวรับเนาะ 70 หายไป 37 52,000 51,300 นะครับ แนวต้าน 3330 นะครับ บวกเท่าไหร่ฮะ 13 บวก 13 52450อ๋อ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมต้องเพิ่ม นะต้องเพิ่มหน่อย ส่วนข้างบนกดลงนิดนึงใช่ไหม ข้างบนถ้าขึ้นต้องกดหน่อย ถ้าขึ้นต้องกดลงนิดนึงนะครับ 52 600 อ่ะ 550 กดสัก 50 บาท ต้องกดลงหน่อยนะครับ ต้องกดลงหน่อย เวลาขึ้นกดลง เวลาลงกดขึ้น เวลาขึ้นกดลงไง เวลาขึ้นราคาต้องกดลง แต่เวลาลงราคาต้องดันขึ้นเนี่ยแม่ง <laughs> เฮ้ย ว่าจะไม่สบถแล้วนะ มันอดไม่ได้จริงๆครับ บางทีคืออย่างที่เห็นเลยครับ มันอดไม่ได้ มันอดสบถไม่ได้หรอกฮะ คือแบบหมั่นไส้จริงๆนะ เอาจริงนะ ลบ35นะครับ แล้วก็ลบ105 โอเค downside บานเบอะนะฮะ upside ลดลงเรื่อยๆครับ 330 ก็วันนี้ก็อาจจะไม่แตะด้วยซ้ำนะครับ เพราะมันลดลงเรื่อยๆแล้วเนาะนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกฮะ จนกว่ามันจะหลุดนะ นะ จนกว่ามันจะหลุดนะครับ อย่างวันนี้ก็ต้องให้มันหลุดสัก 3,300 ฮะ หลุด 3299 ก็ได้ เมื่อวานไม่หลุดนะครับ หลุด 3299 ลงไป แล้วถ้ามันทดสอบอีกรอบเนาะ rebound กลับขึ้นมา เดี๋ยวก็อัดมันหน่อย ฮะ คือ 3317 นะครับ ก็คือเป็นราคาปิดของเมื่อวานนะครับ ก็คือเป็นครั้งแรกนะครับ ในรอบหลายวันเลยที่มันปิดต่ำกว่า 3319 เนาะนะครับ ก็ยังพัฒนาการยังไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับ ราคาปิดสุดท้ายเนาะของรอบจริงๆเนี่ย คือมันปิดที่ 3288 เพราะฉะนั้นคือต้องหลุด 3288 ครับ คือเขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายถัดไปนะ ถ้าอย่างวันนี้นะครับ ปิด 3288 หรือต่ำกว่า 3288 เนาะ โอเค พฤหัสศุกร์รู้เรื่อง ใช่ไหมฮะ พฤหัสศุกร์รู้เรื่องเลยนะครับ แท่งแดงในรายสัปดาห์มาแน่ประกอบกันเป็นอะไรครับ Evening Star ใช่ไหมครับ อือฮึ <coughs> เนี่ยแต่คิดว่ามันจะลงได้ถึง 3225 ไหมนะครับในอีก 2 วันเนี่ย มันก็ไม่แน่หรอกครับ หลุด 3,300 แล้วก็บันเทิงแค่นั้นนะฮะ ใช่ไหม หลุด 3,300 ถ้าวันนี้หลุดนะฮะ มันจะได้บรรเทาเขาเรียกว่าเวลาลงหน่อย จะได้ย่นระยะเวลาลงหน่อย ถ้าวันนี้หลุดปุ๊บ ใช่ไหมครับ ถ้าวันนี้หลุด 3,300 ตัวของ พฤหัสศุกร์ นะครับ มันก็จะเหลือแค่เท่าไหร่ฮะ เหลืออีกประมาณสัก 70 กว่าเหรียญเนาะนะครับ วันพฤหัสจะลงสัก 50 วันศุกร์ลงเพิ่มอีก 20 นี่ก็ถึงละ ใช่ไหม นั่นแหละครับ แต่นั่นแหละ จนกว่ามันจะหลุดนะฮะ ตอนนี้ก็ ยืดไปก่อนนะครับ ยืดไปก่อน ยืดอายุรอวันหายนะอยู่นะครับ